ลงสนามบินปุ๊บหมูแวะไหนแล้วยิงมาหาเราเลยนะครับ
การเห็นตามตรงนี้
วรวัฒน์นะครับท่านสสขวัญใจบ้านเรานะครับตัวนี้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ของ สวนทุเรียนเป็นหลักนะครับเนาะตอนนี้ก็แต่ละเจ้าประมาณเกือบ2 ตันนะครับที่มีในมือแต่ละคนนะครับ
คนละ
คนละ2 ตันทั้งฤดูกาล
ประมาณกี่ตัน
ก็ ประมาณ100 กว่าตันครับนะ2 ตัน
ที่เป็นต้นประมาณกี่ต้น
ต้นนี่ยัง บ่มีพลิกมาตั้งแต่เดือนที่แรกที่ผ่านมานะครับจะเริ่มนับเดือนนี้ เราจะมีผลผลิตประมาณ 3-40% ที่ออกครับ แล้วก็ ปัญหาตอนนี้เรื่องของ นะครับขายได้จ้ามันอาจจะเป็นผลเรื่องของโรคโควิด ซึ่งเมื่อเทียบกับทุเรียนพันธุ์แรกมันจะด้อยกว่าทุเรียนพันธุ์ เมื่อทุเรียนเมืองที่อยู่ในมือเนี่ยตอนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่อง
เรา1 2 3 4
ลุงศักดิ์นะครับผู้ใหญ่บ้านแม่จอกหมู่ที่ 5แห่งนี้นะครับสำหรับผลกระทบเกี่ยวกับ สถานการณ์นะครับเนาะ ทุเรียนนะครับเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ ทุเรียนเริ่มออกเยอะครับ ทุเรียนพื้นเมืองนะครับเนาะ ทุเรียนพื้นเมืองนี่ นะครับมัน เต็มที่กับ3 วัน นะครับดังนั้นนะครับ การจะทำทุเรียนเนี่ยจะได้นะครับว่าอาจจะให้ทุเรียนเขาเนี่ยที่มานะครับดังนั้นว่าถ้านำไปขายต่างจังหวัดแต่ ได้สัก2 วัน 3 วันมาอันมันก็จะแตก ก็รสชาติมันก็จะเปลี่ยนแปลงมาขายหรือว่าวันพรุ่งนี้สูงสุด นะครับถ้าหลายวันไปมันก็ไม่ได้นะครับมันจะแตกอย่างที่ผมว่า นะครับก็เลยว่าเอ๊ะมันมีปัญหากัน บางช่วงท่านวันไหนฝนตก ซึ้งสัก2 วันนะครับเรียบร้อยแล้วครับล้นตลาด
อันนี้จะเป็นหมอนทอง
อันนี้ก็อันนี้คืออันนี้ถูกปะ
อันนี้จะเป็นหมอนทองค่ะข้างหน้า เนี่ยค่ะ
แล้วอันนี้
เป็นไอ พันธุ์พื้นเมืองค่ะ
พันธุ์พื้นเมือง ทำเป็นอันนี้ใช่ไหม
มันเป็นเชื่อมค่ะ
ก็มัน ถ้าเป็นดิบเลยนะ
ตีทรงไปมี ลูกดิบมีลูกดิบไหม
มีลูกดิบอันนี้จะเป็นตัวหมอน
เจ้าหมอน
หมอนที่ไม่หมอนไม่น่ามีปัญหา
ค่ะ
ปัญหาตัวนี้คือตัวทุเรียนพื้นเมือง ซึ่งตอนนี้เราทำเฉพาะตัวนี้ถูกไหมแล้วก็ไอ้ตัวนี้ถูกปะ
จะเป็นน้ำราดตรงข้าวแต่นเลยเจ้า
พื้นเมืองค่ะ
จริงป่ะ ตอนนี้เขามาช่วยกันครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวแต่นค่ะ ข้าวแต่นน้ำทุเรียนแต่ว่า
กับบนมากเลยที่เขาเนี่ยเขาแต่แต่เขาบ้านเขาจะบอกเลย
ตรงนี้
แต่ทุเรียน
ส่วนมากมันจะเป็นข้าวแต่นแตงโมหรือว่าข้าวแต่นนั่นข้าวแต่นนี่
ปัจจุบันที่โรงงานที่แม่จัวนะคะที่ท่านได้ไป มันบอกไม่กินไปนี้ด้วย
ต้นใหญ่
ใจ
นี่อย่างหม้อล่ะ
ลองกันนะ
มันเหมือนเลือดบอด
โอ้จะให้ลองอีกเหรอ เอามันนั่นจ้ะ
แก่แล้วเนาะ
โบ๊ะเอามันให้มันหันเหรอ้
โอ สวยสวย
มันสี่จะติดน้อยเรา เดี๋ยวขอแกนนี่พอ
โอ้นี่บัตรห้านี่
มาขอแกนนี่
ไม่ใช่
ขอส่วนต้องแกนมาได้ว่าไม่จะเป็นอะไร
กันนี้กันงำได้หรอ
เออเอาขอแกนเอา เอ้ยบ่อยากลง
อันนี้อร่อยครับนี่มันใหม่ นะ เนี่ยครับเนื้อมันจะเยอะครับเนี่ยนี่เหมือนกับกุ้งไงเนี่ย อันนี้นี่
ขอบคุณ
อันนี้พันเนี่ยที่จริงเนี่ย คือว่าแต่ก่อนอาจจะเอาเม็ดมาจาก นี่
อีกตัวนึงเหรอ
มันจะหวานครับ อันนี้นี่
อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอร่อยมากเลย
ค่ะอันนี้พันธุ์อะไรคะ
เอาไปนี่น่าจะเป็นหมอน ไม่ตอกค่ะ
วิทยากร ทำไปนำไป เสียบมือกัน
การทำเนี่ยผมคิดว่าบอกง่าย บอกง่าย เขาจะอบรมทุกคนเนี่ยเป็นไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องอบรม คัดคนในส่วนหนึ่งเอามาดูแลเรื่องทุเรียนเลย
ครับในทุเรียน
ตอนนี้คือต้องรวมทั้งหมดเนี่ยเรียนเป็นกลุ่มเดียวกลุ่มเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ เอาคนส่วนหนึ่งเนี่ย สมมติว่าตั้ง อบตดูแลเนี่ยต้องจัดสมมติเนี่ยมาเข้าเครือหมดเลย
จะเละเลย
แล้วอบรมคนชุดหนึ่ง เอาชุดเนี่ย ก็ก่อยไปทยอยเปลี่ยนหยอด อย่าไปเอาไปเรื่อยๆแต่ก็บ่ได้ที่จะไปอบรมทุกคนแล้วทุกคนจะได้เป็นตรงนั้น ทีนี้พอ อบรมแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมี เอาเทคนิคการดูแลสวนทุเรียนเอามาใจ แล้วก็เอาคนชุดเนี่ยคอยดูแลเหมือนกับแบบ ดูแลแตน ตัวคนที่เป็นเจ้าของหมดเลย จัดคนบริหารเถอะ คณะบริหารเนี่ยต้องจัดคนออก ไปดูแลผลผลิต ในอนาคต ผลผลิตที่มันดีขึ้น ก็ต้องเป็นของ ส่วนรวม ในส่วนรวมเนี่ยจะต้องมาแบ่งกันระหว่าง คนทำงานกับคนที่เป็นเจ้าของ ถ้าเอ๊ะมันจะเปลี่ยนไปได้แล้วเราจะมีผลประโยชน์ร่วมกัน เพราะผมเชื่อว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย บางคนก็บอกมีกำลังที่ไปเปลี่ยน มันก็เลยบอกเปลี่ยน นะครับ
บางครั้งเป็นได้รายได้มากับมันเนี่ยก็เขาก็จำเป็นต้องให้ คนที่ชำนาญหรือว่าคนที่ได้รับการ
เอามาบริหาร
อบรมอย่างพวกเนี้ยเข้ามาบริหารเหมือนกับว่า เหมือนกับมาเป็นปีเลี้ยงเปิ้นครับเป็นปีเลี้ยงเปิ้นครับเป็นปีเลี้ยง
เปลี่ยน มาแบบเรียก
สมัยก่อนก็ท่านสสนะเนาะที่ว่าสนับสนุน
ใช่
เสียบยอดบนดอยครับบางคนก็ติดบางคนก็ตาย
ครับ เออ
ก่อนสมัยนั้น
ตอนนั้นเขา
ไอ้หมู่เจ้าหน้าที่อุตรดิตถ์เนาะ
คือตามกำลังฉลาดนะครับ
ครับ
ท่านสวรวัฒน์นะครับได้ที่สนับสนุน
ครับ
ตั้งก่อนเนาะ
ครับ
พอแล้วครับ
หมูจะได้อู้ไปจะเย็นไปเขาได้ผมคิดว่า อันเนี้ยถ้าเขาเอา จะต้องเพ่งก่อนดอก มาครับว่าเพราะว่าถ้าจะ ดำเนินการเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาจับตัวกันนะครับเป็นวิสาหกิจ เป็นหนึ่งเดียว ทำตลาดร่วมกัน บ่มีการเอาไป ขายตัดราคากัน นะครับ ทีนี้ ในทุเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคิดว่าตอนนี้เขาต้องเริ่มกำหนดแล้วว่าในปีแรก เขาจะเริ่มเปลี่ยนพันธุ์เนี่ย ตัดยอดเสียบยอดใหม่เนี่ยกี่ต้น เขาอาจจะไปนะ3 เปลี่ยนยอด นะครับ ซึ่ง ตามอากาศที่มันลดลงเนี่ยปริมาณราคามันจะลดลงเพราะเขาจะบอกขายตัดราคากัน เพราะกลไกเขาเนี่ยเขาจะบอกขายตัดราคากัน อันหนึ่งที่ทำให้ตลาดเขาเลือกเอาเก้าที่มัน บ่รับที่สุดอะนะครับเอามาเปลี่ยนยอดเพราะฉะนั้นเขาจัดทีมเนี่ยนะครับนอกจากทีมคนมาบริหารโซนหนึ่งนะแห่งโซนหนึ่งคือเอาไว้ทำงานดูแลต้นทุเรียนสวนทุเรียน เรื่องของการใส่ปุ๋ยเอาไว้สำหรับตีดูแลสวนทุเรียนแต่ของเขา เพราะว่า ถ้าหากจะมาอบรมทุกคนนะครับเพื่อเก่งหมดเนี่ยไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะ มันเหมือนกับเขาต้องจ้างแรงงานมาส่วนหนึ่ง นะครับจ้างแรงงานมาส่วนหนึ่งเพื่อเอามาดูแลสวนทุเรียนตาเทา นะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกัน นะครับทุเรียนเนี่ย ถ้าว่าเป็น แบบนี้พอเขาบริหารจัดการแล้วนะครับทุเรียนที่ขายมาได้ หรือผมวิธีขาย เดี๋ยวผมจะเอา เก็บเข้าโรงงานไปแปรรูปก่อน นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเฮ้ แล้วก่อยเอาออกมาขายแทนที่มันจะเน่ามันจะเสียมันจะ ขายบ่ตัน ไอ้อย่างขายได้ขาย ไอ้อย่างที่ขายไม่ได้คัดเข้าโรงงานไปเลย นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับคัดเข้าโรงงานไปเนี่ย โรงงานอาจจะต้องเอาไปแปรรูปก่อน อาจจะบอกสามารถว่าเฮ้ยโรงงานซื้อทั้งหมดเลยในนาทีนั้นอาจจะไม่ใจแต่มันจะรองรับ เอาทุเรียนออกไปส่วนหนึ่งบอกให้มันเข้าไปสู่ตลาดเอาไปแปรรูปเนี่ย มันก็แย่งให้ทุเรียนที่เหลืออยู่เนี่ยมันมีราคาขึ้น นะครับเขาจะ